ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลอดีตพรรคอนาคตใหม่ วันนี้ครับ ขออภิปรายร่างพรบ โอนงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในหัวข้อ โอนงบล่าช้าชาวประชาอดตาย สาเหตุที่ผมพูดอย่างนี้ มีเรื่องราวครับ มาฟังกันมาฟังกันดูนะครับ งบประมาณรายจ่ายประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งสิ้น สามจุดสอง ล้านล้านบาท แต่เนื่องจาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยมีวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องทำการโอนงบประมาณรายจ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องใช้ มาใช้ในการบริหารราชการภายใต้วิกฤตการณ์ครั้งนี้ งบตัวแรกงบ งบกระทรวงและงบแผนบูรณาการรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้าน ตรงนี้เป็นงบรายจ่ายที่โอนมาเพื่อใช้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไม่ว่ากันสามารถปรับเปลี่ยนแปลงได้ แต่อีกงบหนึ่งที่ผมพูดถึงนั่นก็คืองบชักดาบ เมื่อสักครู่ เพื่อนสมาชิกท่านพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์ได้บอกแล้วว่าการโอนงบประมาณจริงๆแล้วเนี่ยที่โอนช้าโอนน้อยโอนทะลุกรอบโอนไม่จริงเนี่ย สุดท้ายเป็นยังไง รัฐบาลโอนได้จริงๆ ห้าหมื่นสามพัน มีหนี้ไม่ยอมใช้หนี้ชักดาบอีก สามหมื่นห้าพันสามร้อยสาม สาม ล้านบาทคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณที่โอนมา ต่อไปครับ ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้เนี่ย มีความรู้สึกต่อรัฐบาลว่ารัฐบาลไม่แยแสข้าราชการไม่สนใจประชาชนต้องรับกรรม ถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ ถ้าพูดอย่างนี้ไม่อธิบายความประชาชนจะบอกเอ้ยณัฐชาคันเหงือกหรือเปล่า มาพูดอย่างนี้ เพราะมีรัฐมนตรีกล่าวหาว่ามีการคันเหงือกกันเล็กน้อยพูดกันไปเรื่อยผมจะอธิบายความชัดเจนให้ฟัง ต่อมาครับ ไทม์ไลน์ที่ผมใช้ประกอบการพิจารณาท่านจะเห็นได้ว่าเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ได้อธิบายความไปแล้วแต่ผมจะมาลงรายละเอียดว่าสามสิบเอ็ดวันผ่านไปหลังจากมีการปิดประเทศ สามสิบเอ็ดวันผ่านไปที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ วันที่สามเมษายนครับครม.อนุมัติ มติเบี้ยหัวแตก สามพันเจ็ดร้อย ยี่สิบหก ล้านบาท ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าเบี้ยหัวแตกก็เพราะว่าเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมา จะใช้อย่างไรจะบริหารอย่างไรไม่รู้ ก็ต่างหน่วยงานต่างคนต่างทำทำกันไปเรื่อยสุดท้ายเสียเบี้ยหัวแตก สามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านถามว่าประชาชนเสียดายทั้งประเทศไปดูลึกๆว่า สามพัน กว่าล้านเนี่ยเสียค่าอะไรไปบ้าง มีการอบรมการเย็บหน้ากากผ้าครับ มีการฉีดถนนมีการล้างถนนหน่วยงานนู้นก็ทำหน่วยงานนี้ก็ทำต่างคนต่างทำเพราะไม่อยากโอนงบ ของตัวเองไม่อยากให้กระทบมากอยากจะทำไว้เองสุดท้ายก็ทำกันไปทำกันมาทับซ้อนกันไปนายกรัฐมนตรีรู้สึกตัวได้ครับเฮ้ยไม่เข้าท่าแล้ว รู้สึกตัวได้วันที่เจ็ดเมษายนครับตามกราฟเสียเวลาอีกสี่สิบสองวันกว่าจะได้โอนงบฉบับนี้ฉบับที่อภิปรายตรงนี้ครับ วันที่เจ็ดครับครม.มีมติรับหลักการให้หน่วยงานต่างๆไปพิจารณาแนวทางการโอนงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนครับเห็นชอบให้โอนงบกว่าแสนล้าน งบประมาณประเทศไทย สามจุดสอง ล้านล้านเห็นชอบให้โอนแสนล้านโอเคดูเข้าท่าผ่านไปผ่านไปวันที่สิบสองประกาศต่อพี่น้องประชาชนเสียใจทั้งประเทศว่าสุดท้ายเหลือ แปดหมื่นแปดพัน เหลือ แปดหมื่นแปดพัน ชักดาบมาอีก สามหมื่นห้าพัน นะครับ สรุปว่างบประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านไม่ว่าจะเกิดวิกฤตหยุดประเทศประเทศฉุดชะงักต่างๆงบลงทุนงบอะไรต่างๆต้องทำหมดเลยโอนมาไม่ได้ แต่ที่โอนได้ก็คือชักดาบหนี้เข้ามา สามหมื่นห้าพัน เสียเวลาอีกสี่สิบสองวันโอเค ไม่ว่ากันท่านจะโอนงบอย่างไรแต่ตรงนี้ข้อเรียกร้องตรงนี้ถ้ามองตามภาพข่าวจะเห็นได้ว่าเกิดการเรียกร้องจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝากฝ่ายค้านพวกผมได้บอกออกมาบอกแล้วว่าต้องมีการเกลี่ยก่อนกู้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ รัฐบาลฟังฝ่ายค้านว่าเกลี่ยก่อนกู้เพราะไม่เปิดสภาฟังผ่านคนอื่นตกลงกลายเป็นเกลี่ยเสียก่อนกู้ เกลี่ยเสียกันไปเกลี่ยเสียกันมาเห็นแล้วว่าเออต้องโอนละ แต่ไม่ทัน เกิดวิกฤตกันก่อนไม่รู้เกลี่ยเสียอีท่าไหนตะลุมบอลกันชุลมุน พอตะลุมบอลกันชุลมุนก็ไม่กล้าเปิดสภาแล้วครับคราวนี้ก็ต้องร่างพรกกู้เงินมาใช้ก่อน สรุปว่าหน้าตักตัวเองมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ขอกู้มาใช้ก่อนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่งั้นตายรายวัน สุดท้ายมีเพื่อนสมาชิกฝากฝ่ายรัฐบาลครับ มี เอส เอ็ม เอส ลึกลับส่งบอกว่าสมาชิกฝากฝ่ายรัฐบาลห้ามร่วมลงชื่อการเปิดประชุมวิสามัญกับฝากฝ่ายค้าน เนื่องจากยังไม่มีมติ ต่อมาครับ มีออกมาให้ข่าวบอกว่าเอ้ยถ้าเปิดถ้าเกิดประชุมวิสามัญสสเข้ามาติดโควิดจะเป็นยังไง สุดท้ายเป็นไงครับผู้แทนประชาชนกลัวติดโรคระบาดจนนั่งมองประชาชนตายด้วยโรคไม่มีสักบาทรายวัน นี่แหละครับหน้าที่ผู้แทนราษฎร เสียเวลาไปสี่สิบสองวันจนถึงวันนี้ สี่มิถุนายนเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรณัฐชาบุญชัยอินสมบัติอภิปรายพรบโอนงบณวันนี้เวลานี้นาทีนี้ มีประชาชนกำลังอดอยู่ มีประชาชนกำลังร้องไห้อยู่ มีประชาชนกำลัง เสียน้ำตากับครอบครัวที่ทุกข์ทรมานแสนสาหัสครับท่านประธาน และจากวันนี้ไปมีแนวโน้มอีกสิบสามวันถึงพรบฉบับนี้จะเป็นเงินออกคืนสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชน เปิดสไลด์ถัดไปครับ ไม่ว่ากระบวนการวิธีการตามกระบวนการกฎหมายต่างๆว่าท่านจะเอาเงินหน้าตักออกมาใช้ มีระยะเวลายาวนานอย่างไร ท่านไม่เปิดประชุมสภาวิสามัญก็รอกันไปอีกสิบสามวันแต่สิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนครับ มาดูกัน สองเดือนกว่าประชาชนจะได้รับเงินเยียวยาบาทแรก วันที่หกมีนาคมวันที่เก้ามีนาคมเกิด super spreader ที่สนามมวยลุมพินีที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อ มีการปิดเมืองปิดเมืองหลวงปิดกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมและวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมรัฐบาลตัดสินใจประกาศพรกฉุกเฉินวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมรัฐบาลตัดสินใจว่าไอ้ที่ปิดเมืองไปที่ประกาศพรกฉุกเฉินไปเฮ้ยประชาชนจะอดหรือเปล่าจะมีกินหรือเปล่า ก็เลยเคาะมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน แต่ทุกวันนี้ ประชาชนพี่น้องประชาชนเสียชีวิตไปกี่ศพแล้วครับ ไม่มีหน่วยงานไหนออกมาประกาศชัดเจน พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสไปถึงขนาดไหนแล้วครับ สรุปแล้ว ประชาชนอยู่ในคำว่าเราของท่านหรือเปล่า วันที่ยี่สิบแปดแค่ประกาศนะครับว่าจะให้เงินแล้ว พี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่งเสียใจ มัดกระเพาะไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้น้ำย่อยลงไป เราจะให้เงินแล้ว ประกาศครับยี่สิบแปดบอกว่าจะจ่ายเงินมีคนลงทะเบียนกว่ายี่สิบล้านคนวันที่แปดเมษายนจ่ายเงินครั้งแรกจ่ายไป สองจุดสี่ ล้านคนครับ คนบอกรัฐบาลบอกคนถือเงินของเขาเนี่ยยี่สิบกว่าล้านคน บอกเฮ้ย พ่อบ้านเงินที่มีอยู่อะตอนนี้ท่านปิดเมืองตอนนี้ท่านหยุดธุรกิจต่างๆผมไม่มีเงินแล้ว พี่น้องประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำเช้าครั้งสุดท้ายที่เขาได้ทำงานกี่ค่ำแล้วที่เขาต้องเจียดกินข้าวกับเงินก้อนนั้น พี่น้องที่ได้รับค่าแรงรายวัน วันสุดท้ายที่เขาได้ทำงาน เขาต้องใช้เงินก้อนนั้นดูแลเยียวยาครอบครัวของเขามากี่คืนแล้ว สุดท้ายยังไงครับ มาตรการเราไม่ทิ้งกันกระหึ่มโลกครับ เพื่อนสมาชิกคนหนึ่งก็ได้บอกแล้วฝากฝ่ายรัฐบาลด้วยเป็นการแจกเงินครั้งแรกที่คนด่าทั้งเมือง ก็จริงครับ แจกกันยังไงพิสูจน์ความจนท่านบอกมาเลยว่ารัฐบาลชักหน้าไม่ถึงหลังไม่มีเงิน ประชาชนจะได้ไม่เจ็บช้ำแต่นี่สิ่งที่ท่านบอกบอกว่าไม่ผ่านคุณสมบัติบ้างละบอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์บ้างละสุดท้ายยังไงครับผ่านล่วงเลยไปล่วงเลยไปวันที่สิบห้า เมษายน สมาชิกพรรคก้าวไกลครับเข้ายื่นหนังสือต่อสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าท่านต้องเยียวยาทั่วหน้าได้แล้ว นำโดยท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศร หลังจากยื่นหนังสือไปเงียบสนิทไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมสงสัยเองตั้งข้อสังเกตเองว่าเขาไม่ชอบเสียงพี่วิโรจน์หรือเปล่าผมเลยนำทีมไปที่กระทรวงการคลังอีกรอบ โดยนำโดยผม ไปยื่นข้อเสนอว่าต้องจ่ายเงินเยียวยาภายในเจ็ดวันสุดท้ายครับ พี่น้องประชาชนรับทราบข่าวบอกว่าวันที่ห้ามิถุนาคือวันพรุ่งนี้จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมด หรือเปล่า นี่ประชาชนยังตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าเงินก้อนสุดท้ายจะได้หรือเปล่านี่แหละครับที่มาของผมบอกว่ารัฐบาลไม่แยแส สไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปในหัวข้อว่าราชการไม่สนใจท่านประธานดูครับหน่วยงานต่างๆที่ราชการหน่วยงานราชการที่ไม่ได้โอนงบเข้ามา ไม่ได้โอนงบเลยแม้แต่บาทเดียว นี่คือชื่อและโลโก้หน่วยงานต่างๆที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขและไม่โอนงบเข้ามาเลย บอกให้รู้กันเฉยๆไม่ได้ว่าแต่ท่านกำลังทำสิ่งนี้กับประชาชนอยู่ เปิดหน้าถัดไปครับ ระบบเศรษฐกิจเดือดร้อนทุกหย่อมย่าครับ หน้าข่าวทุกวันไม่รู้ทนดูได้ยังไงครับ ผ่านไปทั้งเดือนรัฐบาลเปิดข่าวทั้งเดือนมีทั้งคนตายเพราะว่างงานมีทั้งคนเครียดมีทั้งคนกระโดดน้ำตายมีพ่อเอาลูกไปฝากที่วัดไว้แล้วกระโดดน้ำตายลูกหันมาเห็นว่าพ่อไปไหนขอขอตามไปด้วย รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินมาถึงจุดนี้ แล้วสุดท้ายท่านก็บอกว่า จะต้องโอนงบประมาณจะต้องกู้เงินจะต้องอะไรแต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ย เงินไปถึงประชาชนช้ามาก เรามาดูผลงานอีกผลงานหนึ่งครับชิ้นโบแดง หน้ากระทรวงการคลังครับ มีคนมีสาววัยห้าสิบหกปีไปกินยาเบื่อหนูที่หน้ากระทรวงการคลัง นี่ดีนะครับว่าเขากินยาเบื่อหนูที่หน้ากระทรวงการคลังถ้าเขากินยาเบื่อหนูที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขด้วยจะยุ่ง แต่สุดท้ายครับ เดชะบุญคุณพี่คนนี้ไม่เสียชีวิต ก็ขอเป็นกำลังใจให้แต่รัฐบาลยังออกมาบอกอีกว่าแม้อีกสามวันเงินจะเข้าคุณพี่คนนี้แล้วยังไม่สำนึกครับ ว่าวิธีการพิจารณาความจนพิจารณาความเดือดร้อนของท่านมันไม่เป็นผล ถ้าเขาตายเพราะเบื่อหนูเขาคงไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ห้าพัน ไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ มาดูสไลด์หน้าถัดไปครับ สไลด์หน้าถัดไปนี่คือวิกฤตโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในประเทศไทยสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือโจทย์แต่ละข้อที่ท่านต้องแก้ท่านใช้เวลาการแก้โจทย์ข้อหนึ่งคือแรงงานนอกระบบเยียวยาแรงงานนอกระบบเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ผ่านไปผ่านไปท่านจะจ่ายเงินครบเดือนมิถุนายน เจ็ดสิบกว่าวัน นั่นเพียงแค่โจทย์ข้อหนึ่งนะครับ แล้วโจทย์ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า แรงงานในระบบก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน แรงงานในระบบเคยได้เงินเดือนเท่านี้ เราต้องยอมรับในบ้านเมืองเรา อยู่ได้ด้วย overtime ก็ดีด้วยเบี้ยขยันก็ดีด้วยเงินต่างๆก็ดีเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เกษตรกรก็ได้รับผลกระทบพี่น้องกลุ่มเปราะบางก็ได้รับผลกระทบ แต่สิ่งที่รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินผ่านการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน แรงงานนอกระบบครับ ห้าพัน บาทต่อเดือนกลุ่มเป้าหมายสิบหกล้านคนยังไม่จบไม่สิ้นครับวันนี้ ล่าสุดสิบห้าพฤษภาเคาะเนื่องจากมีเสียงเรียกร้องมีการตายเกิดขึ้นจริงจากพี่น้องเกษตรกรก็บอกอ่ะจะให้พี่น้องเกษตรกรอีกครัวเรือนละ ห้าพัน บาทกลุ่มเป้าหมายสิบล้านคน สุดท้ายกลุ่มที่เปราะบางที่สุด ได้ช้าที่สุดได้น้อยที่สุดก็คือกลุ่มเปราะบางได้อีก หนึ่งพัน บาทต่อเดือนกลุ่มกลุ่มเป้าหมายนี้สิบสามล้านคน เรายังมาย้ำข้อเรียกร้องของพรรคก้าวไกลนะครับ เกิดวิกฤตการณ์ผู้คนเดือดร้อนทั่วหน้าท่านจะประเมินความตายของพี่น้องประชาชนถึงขั้นใดผมไม่ทราบ แล้วท่านจะให้ผมอยากรู้ว่าสถิติที่ท่านประเมินไว้ว่าประชาชนตายยังไม่ถึงสถิติยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ย มันเท่าไหร่ ท่านถึงจะปลดล็อกทีละขยะทีละขยะทีละขยะ ขยักขย่อนให้กับประชาชนทั้งๆที่ทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น ผมจึงขอเรียน ท่านประธานสภาถึง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเงินงบประมาณก้อนนี้ว่าจะไปใช้งานอย่างไร ผลการใช้เงินผลการใช้งานที่ผ่านมาที่ผมกล่าวมาข้างต้นเป็นที่ประจักษ์แล้ว ว่าท่านบริหารราชการอย่างสิ้นคิด ทำพี่น้องประชาชนตายรายวัน แล้วเงิน แปดหมื่นแปดพัน ล้านนี้ ท่านจะไปใช้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรพี่น้องประชาชนรอคอยความหวัง อย่าเพิ่งตะลุมบอลกันเอง อย่าเพิ่งบริหารราชการแผ่นดินไปให้ถึงยุคที่เรียกว่ายุคสิ้นเนื้อประดาตัวของประเทศไทย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ